นี่ครับมาลัดงัวคือเก่าแล้วครับ กลางทุ่งนา ว้อยๆ ลมดีครับมื้อนี้ ตาแดงหมดเหรอ สิพาไปเบิ่งเขาเจ้าหาหยังมุ่นนู่น ก้มๆ เงยๆ อยู่พุ่น อยู่กลางไฮ่นาพุ่น ไป นำไปเบิ่ง นั่น เคลียร์ฟางแล้ว หาปูครับ หาปูไปอ่อมยามมื้อแลง หาขุดปู ช่วงนี้ก็กินปูครับ ไปอ่อมไปลาบ ปูมันดีขนาด พ้อหลายฮูแล้ว โอ้ หาไปหามาใกล้ได้อ่อมแล้ว หลายฮู ช่วงนี้ก็ขุดง่ายครับ ดินยังเปียกๆ อยู่ เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ อ้าว ถึงแล้ว เสียงดังแคก ได้แล้ว
ตัวเมียวะ
มีแต่ตัวเมีย มันๆ
อาบน้ำพอดีกัน โอ้ย มันหลายอย่างหลายคนเลย นี่
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกันน่ะ ขุดหยังน่ะ
เว้ย เว้ย โอ้ย โอ้
โอ้ ขุดง่ายซะได้แล้ว เลี้ยงงัวไปนำ ขุดปูไปนำ ช่วงรองัวเข้าคอก ฆ่าเวลา ขุดปู หาปูไปอ่อมแลง บ่เสียเวลาเปล่า อ้อ น่าได้แล้ว บ่เลิก ขุดปูครับ ขุดปู